เว็บไซต์ AutoThailand ขอต้อนรับเข้าสู่การทดสอบ Toyota Innova Crysta 2.8V Toyota Innova Crysta รถยนต์อเนกประสงค์ที่ Toyota วางตำแหน่งไว้ให้เป็น Premium Crossover MPV ในรุ่นนี้นั้นนำเข้าจากอินโดนีเซีย โดยรูปโฉมภายนอกได้รับการปรับเปลี่ยนหน้าตาให้ดูทันสมัย และยังเน้นความหรูหรากว่าโฉมก่อน สมรรถนะจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามกันได้ครับสำหรับ Toyota Innova Crysta รุ่นที่ทีมงาน AutoThailand ได้มาทดลองขับขี่ในครั้งนี้นั้น เป็นรุ่น 2.8V ออปชั่นท็อปสุด ภายนอกนั้นได้รับการปรับให้มีความหรูหรา ด้วยกระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ เสริมความสปอร์ตด้านข้างด้วยสเกิร์ตรอบคัน และล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว ภายในนั้นยังคงกว้างขวางตามสไตล์ของ Innova คอนโซลหน้าได้รับการออกแบบให้อารมณ์คล้ายกับ MPV สุดหรูอย่าง Toyota Alphard อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ มีมาให้แบบครบครัน หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่พร้อมเครื่องเสียงคุณภาพดี เบาะนั่งผู้ขับขี่นั้นปรับด้วยไฟฟ้า ส่วนเบาะผู้โดยสารนั้นเป็นแบบปรับมือ ในเบาะโดยสารแถวที่ 2 นั้น เป็นแบบแยกอิสระแบบ 2 ที่นั่ง ที่มีช่องว่างตรงกลาง สามารถเดินไปยังเบาะแถวที่ 3 โดยในเบาะแถวที่ 3 นั้น สามารถปรับพับแขวนขึ้นด้านข้าง ในส่วนของเพดานนั้นจะมีช่องแอร์ที่สามารถปรับกระจายแรงลมได้อย่างทั่วถึง และยังมีไฟส่องสว่าง ในห้องโดยสารสีฟ้าแบบซ่อนฝ้า ที่สามารถปรับความสว่างได้อีกด้วย Toyota Innova Crysta 2.8V มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 1GD FTV ที่เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับ Toyota Revo และ Toyota Fortuner ที่ให้กำลังสูงสุด 174 แรงม้าที่ 3,400 รอบ แรงบิดสูงสุด 360 นิวตันเมตรที่ 1,200 ถึง 3,400 รอบ ซึ่งเมื่อนำตัวเลขไปเทียบกับเครื่องยนต์ของ Toyota Revo และ Toyota Fortuner แล้วจะเห็นว่าน้อยกว่าทั้งแรงม้าและแรงบิด แต่แรงบิดของ Toyota Innova Crysta จะมีมาให้ใช้งานในรอบที่กว้างกว่า และสามารถเรียกพละกำลังออกมาใช้งานได้ในรอบที่ต่ำกว่า โดยส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดรุ่นใหม่ ที่ได้รับการปรับเซตอัตราทดให้ใช้งานได้เหมาะสมกับรถสไตล์นี้ ช่วงทดสอบ Toyota Innova Crysta 2.8V กับทีมงาน AutoThailand เริ่มต้นการทดลองขับขี่ที่ศูนย์ทดสอบรถยนต์ Toyota Driving Experience Park ถนนบางนาตราด โดยในช่วงแรกนั้นจะเป็นการทดลองขับในสนาม ที่จะมีการจำลองรูปแบบเส้นทางในแบบต่างๆ เพื่อได้สัมผัสถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์และระบบช่วงล่าง รวมถึงระบบช่วยการขับขี่ ที่มากันแบบครบในทุกรุ่นเป็นมาตรฐาน เริ่มออกตัวช่วงแรกเป็นทางตรง ให้ได้ทดลองอัตราเร่งจากเครื่องยนต์ ความรู้สึกที่ได้นั้นในช่วงออกตัวจะไม่ค่อยทันใจนัก ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากน้ำหนักตัวรถที่ค่อนข้างใหญ่และมีน้ำหนักพอสมควร และเมื่อมาถึงจุดที่ต้องกดแป้นเบรกก็สามารถหยุดชะลอรถได้อย่างมั่นใจ เรียกว่าระบบเบรกของรถยนต์โตโยต้ายุคใหม่นี้ทำได้ดีกว่าเดิมมาก หลังจากนั้นขับขี่เข้าไปยังพื้นผิวลื่นที่มีการฉีดน้ำโดยให้กดคันเร่งสุด และในทันทีที่กดคันเร่งนั้น เมื่อระบบช่วยต่างๆ อาทิ VSC TRC จับได้ว่าล้อใดล้อหนึ่งมีการหมุนฟรี จะตัดกำลังพร้อมกับช่วยในการควบคุมการทรงตัวให้ขับขี่ไปในทางลื่นได้อย่างปลอดภัย ขับต่อมาจะเป็นการขับขี่สลาลมให้หลบหลีกสิ่งกีดขวาง เพื่อให้ลองสัมผัสกับการควบคุมที่คล่องตัวของ Toyota Innova Crysta ความรู้สึกที่ได้จากการขับขี่ในช่วงความเร็วต่ำนั้นพวงมาลัยค่อนข้างจะมีน้ำหนักหนืดมือ เมื่อขับขี่ผ่านไพลอนซ้ายขวา ก็สามารถควบคุมได้ง่าย รวมถึงตัวรถที่ยังค่อนข้างนิ่งไม่โคลงตัว โดยเฉพาะในช่วงที่ขับขี่ด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และต้องหักหลบขวาซ้าย ตามแนวไพลอนที่วางดักไว้ ก็ยังสามารถควบคุมได้มั่นใจ ส่วนในช่วงสุดท้ายของการขับขี่นั้น จะได้ขับขี่ผ่านสภาพพื้นผิวจำลอง ที่มีทั้งรูปแบบคอสะพาน ฝาท่อ ทางขรุขระ พื้นผิวทางที่เป็นคลื่น ความรู้สึกที่ได้ทั้งการขับขี่และนั่งโดยสารนั้น ถือว่าระบบช่วงล่างได้รับการพัฒนาให้มีความโดดเด่น ที่ให้การซับแรงได้อย่างนุ่มนวลในแบบความเร็วที่ขับขี่ในสนามได้อย่างน่าพอใจ หลังจากเสร็จการทดสอบในสนามแล้ว จึงออกเดินทางมุ่งสู่ที่พักโรงแรมหรูที่เขาใหญ่ กับระยะทางประมาณเกือบๆ 300 กิโลเมตร โดยทีมงาน AutoThailand เป็นผู้ขับขี่ในช่วงแรกสำหรับการขับขี่ในเส้นทางสู่เขาใหญ่นั้น ความรู้สึกในช่วงแรกก็ยังรู้สึกถึงอัตราเร่งในตีนต้นยังไม่ค่อยทันใจนัก แต่เมื่อขับขี่ด้วยความเร็วลอยตัว เครื่องยนต์ก็ยังสามารถให้อัตราเร่งแซงได้น่าพอใจ การปรับเปลี่ยนเกียร์ช่วงความเร็วปานกลางไปจนถึงย่านความเร็วสูงนั้นทำได้ค่อนข้างดี แต่ในขณะที่ใช้ความเร็วสูงนั้นระบบพวงมาลัยในช่วงนี้กลับมีความรู้สึกที่ค่อนข้างเบา จึงต้องเพิ่มสมาธิในการขับขี่ ซึ่งผิดกับตอนช่วงความเร็วต่ำที่พวงมาลัยค่อนข้างหนืดมือกำลังดี หลังจากแวะพักทีมงาน AutoThailand จึงเปลี่ยนมาผู้นั่งโดยสารสำหรับเบาะนั่งด้านหน้านั้น ถึงแม้จะไม่มีระบบไฟฟ้า แต่ก็สามารถให้การนั่งที่กระชับนั่งสบาย โดยในบางช่วงนั้นได้มีโอกาสสลับไปนั่งในที่นั่งแถวที่ 2 ซึ่งก็ให้ความสะดวกสบายเป็นสัดส่วนในแบบเบาะนั่งแยกอิสระ สามารถปรับพับเอนได้ แต่ตรงนี้ถ้ามีการปรับพับเบาะแถวที่ 3 แขวนขึ้นด้านข้าง จะไม่สามารถปรับเอนเบาะแถวที่ 2 ได้ อีกจุดหนึ่งก็คือ ถ้ามีการนั่งโดยสารกันแบบเต็ม 7 ที่นั่ง พื้นที่สำหรับเก็บสัมภาระด้านหลังนั้น น่าจะไม่เพียงพอกับการเดินทางอย่างแน่นอน ในเรื่องอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของ Toyota Innova Crysta 2.8V ถือว่าทำตัวเลขได้น่าพอใจกับการเดินทางไกล โดยสามารถเห็นตัวเลข 13-14 กิโลลิตร กับการใช้งานที่ 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ไม่ยาก โดยเท่าที่สังเกตจากรอบการทำงานของเครื่องยนต์นั้น ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้รอบเครื่องไม่ถึง 2,000 รอบ ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ Toyota Innova Crysta 2.8V รถยนต์อเนกประสงค์ที่ Toyota วางตำแหน่งให้เป็น Premium Crossover MPV ด้วยรูปโฉมภายนอกที่ดูดีขึ้นกว่าเดิม ภายในปรับให้มีการใช้งานได้อย่างหลากหลาย สมรรถนะการขับขี่ที่สามารถตอบสนองการเดินทางแบบครอบครัวและค่อนข้างน่าพอใจ ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ MPV อีกรุ่นที่น่าสนใจกับราคาค่าตัว 1,399,000 บาท คันนี้ครับ